ช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
แล้ว
แล้วรู้ยังไงว่าเขาหลอกเรา
ก็เสร็จแล้วเขาก็บอกว่าจะพาไปเจอพ่อเขาค่ะ พ่อเขานามสกุลใหญ่มากค่ะนามสกุลขจรประสาทอะค่ะเขาเป็นลูกของสนั่นขจรประสาทอะค่ะแต่ก่อนจะไปเจอพ่อเขาต้องไปรู้ทำหน้าก่อนอะไรเงี้ยไปนวดหน้า แล้วเขาก็เอากุญแจรถกุญแจอะไรก็ไม่รู้กระเป๋าโทรศัพท์4-5 เครื่องใส่กระเป๋าของเราอะค่ะ เสร็จแล้วเขาก็บอกว่า ขอให้เราเข้าไปนวดหน้า หนูก็บอกว่าเดี๋ยวหนูเอากระเป๋าเขาไปด้วยเขาบอกว่าในกระเป๋ามีโทรศัพท์เขาเดี๋ยวแม่เขาโทรเข้ามาหาเขารับไม่ได้ หนูก็หยิบโทรศัพท์ให้เขาเขาก็บอกว่าไม่ได้หรอกเอาไว้กับพี่หมดเลย หนูก็เลยเข้าไปนวดหน้าพอออกมาก็ไม่เจอเขาแล้วอะค่ะ ก็
แล้วที่นัดไปเจอกันนี่ประมาณกี่
สองครั้งค่ะ ก็ไปแจ้งความเอาไว้ที่สน.ปทุมวันค่ะ แล้วก็คือคดีก็เงียบไปเขาก็เอาบัตร ATM ไปกดตังค์คือเขาก็ให้เช็คเงินให้ดูว่าเรามีเงินเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็เอาบัตร ATM ใช่เราเช็คให้ใช่ก็เลยรู้รหัส
แล้วสูญเสียทรัพย์สินไปด้วย
ก็มีโน้ตบุ๊กเครื่องหนึ่งค่ะ โทรศัพท์2 เครื่องแล้วก็มีเงินอยู่ประมาณ 7-8 พัน
แล้ว
กดเงินเราไปนี่ได้
กดเงินได้ประมาณ 8,000 ค่ะ ค่ะ
มีอะไรจะฝากเตือนคนในเน็ตนะว่า
ไม่มี
พี
087
เขาออกหมายจับยัง
062
ไม่รู้เดี๋ยวตามให้ทั้งหนูวะ
339
พญาไท
ใช่คุณหนิงปะคะ
พญาไทเขาแจ้งความเขา
อ๋อโอเคงั้นตัดมาเลยค่ะพี่ให้
ออกหมายจับยังไม่มี
โทรมาได้เลย โอเคค่ะ
หนูว่า
ปทุมวัน ปทุมวัน
งั้นเดี๋ยวนี้ใหม่หมดเลยนะอย่างเงี้ยเพราะเรามีแค่ห้าหมายเอง
คุณแดงปะแจง คุณอะไรนะแจงคุณแจงเคยเข้าไปใน Facebook ปะคะ อ๋อโอเค เพราะว่าที่ปทุมวันตอนนี้ที่นารู้มีอยู่2-3คดี
เออ เฉยเฉย
ยังนะคะ
ให้แล้วก็จะเอาตังค์
เอาสตางค์ ก็โทรมาหาพี่ใช่ไหมหาเราก็ไอโอมแน่นอนเลย
ทำไมถึงตอนนั้นทำไมถึงมั่นใจว่าเป็นไอโอม
ก็มันตลอดแล้วก่อนหน้านี้1 อาทิตย์ก็ มีคนถูกลักทองไป100 บาท
ฮะ
ถูกลักไปเขาก็ลงเฟซบุ๊กเนี่ย
อ๋อ
ว่าใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวนะคะคดีนี้หรือเปล่านะเดี๋ยวนะคะ คดีที่
ลงเฟซบุ๊กมันก็รู้ตัวมันบอกผมรับจำนำไว้เอง100 บาทอยากได้คืน มา 6-7 หมื่น
คดีนี้ใช่ไหมคะ ที่เป็นรูปเนี้ยค่ะ
ใช่
มีหน้าล่ะ
ใช่ไหมมันก็เหมือนกันก็เลยก็
คือตอนแรกเนี่ยที่สน.บางนาโทรมาตามหนูบอกว่าคุณนันเข้ามาดูหน่อยรูปเนี้ยใช่มันไหมหนูไปถึงหนูบอกด้านข้างอย่างเงี้ยแล้วหน้ามันไม่ใช่หน้าตรงด้วยอ่ะหนูยืนยันไม่ได้แต่ถ้าถามว่าบุคลิกเขาอ่ะ
ใช่
อ้วนอย่างเงี้ยอ้วนเนี่ยมันใช่ขาวเนี่ยมันใช่ทรงเนี่ยมันใช่มันใช่มัน
เข้าตลอป่ะ
แต่ว่าไม่เห็นหน้าเนี่ยหนูก็ไม่กล้ายัน
เข้า เข้าไปหารอดู
ทีนี้ พอหลังจากนั้นเนี่ยพอคุยไปคุยมาแล้วก็เล ย อ๋อเขาบอกคดีใหญ่หนูถามคดีอะไรคดีใหญ่ใหญ่แค่ไหนของหนูนี่ก็มีผู้เสียหายที่เสียไปเป็นแสนเหมือนกันนะเขาก็แบบอะไรนะเนี่ย ใหญ่คดีเนี้ยใหญ่ใหญ่มากแต่อย่าเพิ่งรู้เลยว่าอะไรหนูก็อะไร
ก็ทรัพย์สินเยอะทรัพย์สินเยอะ
ทอง100 บาท
ฮัลโหล
หมดไปแล้วยังคะ
ยุ่งมีอะไรครับ
น่ากลัวมาก
มีคนโดนทอน 100 บาทด้วย
หนูนันแล้ว ใช่หนูอยู่อันนี้น5มั้ง อยู่ข้างในอ่ะหนูไม่รู้จักเขาเรียกเขาหนูถามเขา
7วันนะพี่
อะไร 7 วัน
มา
พี่บอก7 วันเนี่ยคดีเนี่ย
คดีเนี่ย
ใช่ ค่ะโอเค
เกือบ 2 เดือน
อยู่ข้างใน
เขาเราโพสต์ลงไปเขาด่ากันตึมเลยจับไม่ได้สักที
ได้ค่ะ
แต่โอ้โหมันเก่งจริงๆเราก็นึกว่าแป๊บเดียวจับได้
คือเขาเก่งมากจนถึงขั้นที่ว่าชื่อนามสกุลเนี่ยผู้เสียหายไม่มีใครรู้เลยคือหนูว่าตามมันตั้งแต่หนูมีรูปอยู่แค่3รูปอะคือรูปในคดีหนูแล้วรูปในคดีที่2กับ3คือ2กับ3ของหนูเนี่ยคือ
เก่งมาก
ขายกล้องลงกับขายกล้องแล้วก็มาเอากล้องเขาไปหลอกว่าจะซื้ออีกคดีหนึ่งก็คืออะไรนัดเจอกันแล้วก็หลอกว่าโรคหัวใจกำเริบให้ลงจากเซเว่นจริงๆนะหนูว่าหนูจะไปเซเว่นหนูจะไปซื้อโจ๊กเยลลี่แล้วก็ผ้าเย็นนะเผื่อเดี๋ยวตอนมันแถลงข่าวมันโรคหัวใจกำเริบมันต้องการ3อย่างนี้
<laughs>
<laughs> ก็แบบยังนี้อยู่แล้วก็พอดีเพิ่ง
แล้วผู้เสียหายเนี่ย โดนเป็นข่มขืนเยอะนะ
เหรอ
อืม
หลายสิบคดี
อ๋อเสี
มีแจ้งความไหม
ยเงิน
แต่เขาไม่ยอมรับนี่นะ
เขาไม่แจ้งความก็เราก็เห็นใจแล้วก็อยาก
อืม
เสียเงินเสียตัวด้วย
เขาเสียหายครับ
ใช
ใช่ใช่
่
เดี๋ยวโอ้โหไอ้นี่มันก่อกรรมทำเวรไว้เยอะ
มีหน้าผู้เสียหายอีกหลายรายไม่มาอืม
เยอะมากคือเนี่ยตอนนี้หนูกำลังสงสัยว่าเขาจะโดนกี่ปีเพราะว่าเท่าที่หนูดูกฎหมายมามันเหมือนกับถ้าเกิดคดีลักทรัพย์ไม่เกินเท่าไหร่มันจะไม่เกิน10 ปีอะ
ก็อายัดมันเยอะๆเลยก็เชิญชวนกันมาแจ้งความเดี๋ยว
ก็หลายๆกระทงไงเออ มีผู้เสียหายหลายๆกระทง
ใครยังไม่แจ้งต้องประสงค์จะแจ้งเดี๋ยวก็ยื่นเราจะประสานงานกับโรงพักให้
อันนี้คือจริงๆมันมีเจ้าทุกข์ที่อยู่กับนันที่ว่าได้ประสานกันมาทาง Facebook ติดต่อกันมาตั้งแต่ช่วงที่ ยังไม่ได้ชื่อแต่ว่าเห็นหน้าแล้วแบบใช่ใช่ใช่อย่างเงี้ยก็มีแล้วก็มีเจ้าทุกข์ที่พอหลังจากที่ได้ชื่อมาแล้วแล้วก็ทางไทย PBS ไปออกไปช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้มาก็เลย เดี๋ยวก็คือประสานเขาไว้แล้วว่าให้
ก็ตอนนี้แน่นอนก็คือ5 คดี ใช่ไหม5 คดีมีหมายจับ
มา นั่งรออยู่สองรายละ
แล้วก็เดี๋ยวใครจะเพิ่มก็มาบอก
อันที่มีหมายจับนี่คือรวมของเก่าที่เป็นพวกลักทรัพย์นายจ้างอะไร
อืม
ใช่ใช่ใช่
ด้วยใช่ไหมคะ แล้วก็รู้สึกอ๋อถ้าอย่างนั้น
มีข่มขืนคดีไหม
มีข่มขืนคดีหนึ่งที่สน.บางยี่ขันอันนี้พี่บิ๊กรับไปหนูก็ขุดมั่วเหมือนกันนะเนี่ยหนูก็ขุดหมดเลย
แล้วพี่ดูว่ามันจับยากเพราะอะไร
ยอดเยี่ยม โอ้โห
มันเปลี่ยน
มันเก่งยังไง
มันเก่งมันหลบหลีกหนี
มันติด ใช้แล้วใช้แล้วมัน
เขา
อัน
ทิ้งใช้แล้วทิ้ง
เก่งมาก
นี้เฉพาะอันนี้พอมันทำท่าว่าพูดกับทางเจ้าทุกข์เนี่ยก็
อันนี้ที่ผู้ชาย
ทางนี้รู้สึกฉลาด
อืม
มันบอกเฮ้ยไม่เอาละเลิก
อืม
อืม
ผมไม่ขายที่แล้วผมจะเอาของไปขายที่อื่นแล้ววางหู ปั๊บทิ้ง ปิดโทรศัพท์ซิมเติมเครื่องทิ้งหมด
อันนี้มันทุบรถ
อืม
โดนทุบรถป่ะ
โดนทุบรถ
โดนทุบรถ
ของพี่โดนหลอกไง
คนละคดี
คนละคดีกันอันนี้
คนละคดี
คนละคดี
ทุบรถ
เหมือนกัน
อืม
แต่มันโทรมาบอกมันมีของ
แต่เราสืบจนได้ว่ามันอยู่ย่านไหนเราไปเดินจนทั้งรู้แฟลตเราไปสืบจนได้เสร็จแล้วก็
อ๋อ อ่ะ
ประมาณเกือบตี 2เรารู้แล้วอยู่ห้องเนี้ย เราก็ให้แคชเชียร์เนี่ยหลอกล่อโทรไปในห้อง โทรไป ถามเนี่ย เช็คว่าจะอยู่เปล่าในห้องรับโทรศัพท์มีอะไรก็มีแคชเชียร์ค่ะ มีซื้อข้าวซื้อของอะไรหรือเปล่ามีคนมาส่งบอกเปล่าเปล่าวางหู วางหูครับ ประมาณ3 นาที มันแต่งตัวออกแล้วหนีแล้ว
อ่า
อืม
ไหวตัว
ห
อืม
นีลงมานิดนึงกลับไปใหม่ออกบันไดหนีไฟ
อืม
อืม
ออกหนีไฟด้วยฮะ
แล้ว ออกหนีไฟออกไป ตำรวจก็ต้องไป นั่งอยู่พอดีมันเห็น
โอ้โห
กล้อง ก็ล็อก
อืม
อ๋อ
โอ้เป็นความโชคดีนะวันนั้นผมตัดสินใจฮะโทรหาพี่
โอ้
อ๋อทีวีไปจับมันด้วยไง
เลยนะ
อืม
มันระวังตัวมากแล้วก็โอ้โหแม่
อืม
สู้กันนานอ่ะสู้กันนานแล้วทำไมมันฉลาดอย่างเงี้ย ได้เพราะตรงเนี้ยตรงนี้ มันทันทีทันใด
ใช่
แต่เราก็ไล่ตามทันทีทันใดเลย
โชคดี
ถ้าผมไม่เอะใจไม่โทรหาพี่ก็
ไม่รู้
อย่างนี้ไป
ไปอีกแล้ว
แล้วโดนอะไรบ้างฮะทุบรถแล้วมันเอาอะไรไปบ้าง
แต่ตอนนั้นมันก็มาโดนเพราะเรื่องนี้แหละไปหลอกเขา
ทุบรถนี่มันคนละ
อะไรนะครับ
ที่ทุบรถ
เคสเลยคนละ
คนละเคส
คนละคดีกัน
เคสเลย
คนละคดีใช่ไหม
อืม
คนละคดีเลยแล้วมันไปดูจากข่าวแล้วอะไรไม่รู้เอาข้อมูลมาบอกว่า
ไม่เกี่ยวกับนี่ใช่ไหม
พี่เขาประกาศหาของ
ใช่
หา
ภาพ
ใช่
ของว่าต้องเอา
คืน
อ๋อ
ไฟล์รูปที่ไปลงปกหนังสือแพรวที่ถ่ายแฟชั่นณเดชน์กับ
อ๋อ มันก็หา
นั่น
อ๋อ
เหยื่อ
ไว้อ่ะ
คือ
เขา
พูดง่ายๆมัน
เขา
โทรมาบอกมันมีของเราอยู่รับจำนำ
หาเหยื่อจากคดีเรา
วิธี
ไว้
รับจำนำไว้60,000เนี่ย
การเขา
อ่า
คือ
จะมาถ่ายไหม
เทพแค่ไหนหนูก็ว่าโดนอะถ้าได้คุยอะเอางี้ดีกว่า
อ่า
ทำไมอ่ะ
โอ้โหพี่
เขาพูดจาหวานล้อมเก่งใช่ไหม
หนูว่าหนูขอโทษนะคือหนูไม่ทันเขาอะ
มันสร้างเรื่องแบบ แต่มันเซียน
คือ
อืม
มากเลยนะ
ทั้งที่ปกติที่บ้านหนูก็จะบอกคือพอมีคนรู้ว่าหนูโดนเนี่ย
เทพเทพไงก็โดนนะ
เป็นไปได้ไง
นี่หนูโดนอะไรบ้างเนี่ย
ของหนูนี่คือโดนไปแค่กระเป๋าผ้าเป็นกระเป๋าผ้าทอมือค่ะใบหนึ่งซื้อจากเชียงรายซึ่งวันนั้นอะรักมากแล้วก็ เงินสดเขาเอา ATM ไปกด อีก 14,500 บาทแล้วก็ iPhone ตัวหนึ่ง
แล้วเขาจะรู้เบอร์ได้
เออรู้รหัสได้ไงดีอ่ะ
คือของหนูเนี่ยอันนี้คือจากที่ถามมาหลายๆคนนะคะเดี๋ยวถ้าเกิดเอาไปเผยแพร่ที่ไหนเบอร์หน้าให้หนูด้วยนะคะ
อืม
<laughs> ก็ มีของหนูเนี่ยเอ้ยเนี่ยเช็คกดเช็คฟังยอดเงินทางโทรศัพท์ไม่เป็นสอนหน่อยได้ไหมไอเราก็เอาเลยนี่ทำงี้นะงี้งี้กดกดกดให้ดู
กดเช็คยอดเงิน
กดเช็คยอดเงินทางโทรศัพท์พอกดกดกดปุ๊บเนี่ยไอเบอร์เนี่ยมันค้างอยู่ที่หน้าจอไอระหว่างที่เรากดกดไปเนี่ยนี่นะพอเรากด4ตัวปุ๊บเนี่ยคือเขารู้แล้วว่าคือรหัส
อ่า
ATM
อืม
จบไหม
อืม
เราก็ไม่ทันระวังเพราะว่าตอนคุยเราไม่คิดว่าเขาจะเอาอะไรเราเลย
หมายความว่าเรา อยู่ต่อหน้าเขา แล้วเรากด
ก็ขอหน่อย
จดเครื่องเขา
เครื่องหนู
เครื่องหนู
ด้วย
แล้วเขาจะไปรู้เครื่องหนูได้ไง
กดให้ดูหน่อยได้ไหม ก็ขอโทษนะคะ เนี่ยสมมุติว่า
เหมือนทำให้ดู
หนูโทรเข้าไปตืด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 อย่างนี้แล้วพอหนูกดปุ๊บใช่ไหมคะพอกดเสร็จหนูก็กดรหัสบัตรกดอะไรไปเรื่อยๆ
อืม
พอกดไปเสร็จปุ๊บมันก็จะให้ใส่รหัส4ตัว ซึ่งเป็นรหัส ATM ก็กดไปดิ
ในการเช็คยอดเงินของธนาคารเนี่ย
เช็คยอดเงินทางโทรศัพท์ใช่ค่ะ
อืม
พอกดไปเสร็จปุ๊บเขานั่งดูอยู่นี่
รู้เลย
อันนั้นของหนูอีกของคนอื่นก็จะมี เจ้าทุกข์ที่มาจากต่างจังหวัด คุณนายจริงๆตอนแรกคนนี้ว่าจะมาด้วยแต่พอดีเขาไม่ค่อยชินทางในกรุงเทพแล้วตอนนี้เขาอยู่บางปูแล้วก็แฟนเขาคือพอรู้ว่าเขาเคยโดนแบบนี้เขาเลยบอกว่าเขาจะเป็นคนพามาแต่ปรากฏว่าแฟนเขาไปติดงานที่ต่างจังหวัดก็เลยกับเมื่อกี้นี้โทรมาบอกว่ามาบ่ายได้ไหมหนูบอกไม่ทันสิเขาแถลงข่าว 11 โมง <laughs> ก็เลยคุยไปคุยมาก็เลยกลายเป็นว่าโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณเข้าไปแจ้งความต่อที่สน.บางนาละกันคือทางของหนูเนี่ยเจ้าทุกข์ยืนยันแจ้งความอีกก็ไม่น่าต่ำกว่า 5-6 คนนะคะพี่หมู ไปไหนแล้ววะ อันนี้ของหนูด้วย เอาไปดิ